สวัสดีครับ สวัสดีนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับร้านเบนซ์ออดิโอนะครับผมทุกๆท่านทุกๆคนนะครับที่ติดตามรับชมนะครับทางช่อง YouTube นะครับหรือว่าทางแฟนเพจของร้านเบนนะครับผมคลิปนี้นะครับผมวันที่ ยี่สิบเก้านะครับเดือนเมษายนนะครับผมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับผมวันนี้ก็มีสินค้ามือสองนะครับผมเอามาใหม่หนึ่งชุดนะครับผมกลับมารีวิวกันตะเช้าเลยนะครับนะครับมื้อนี้มารีวิวกันยามเช้าเลยนะครับผม ชุดมื้อนี้นะครับผมก็จะเป็นชุดอ่าสี่คูณสี่นะครับผมจะมีเบสนะครับสี่ใบแผ่นดินไหวนะครับผมแล้วก็เสียงกลางนะครับผมสี่ใบนะครับ พร้อมดอกพร้อมใส่งานนะครับดอกก็เรียบร้อยแล้วครับแยกนะครับผมนะครับดอกลำโพงนะครับ ก็ชุดแอมนะครับผมชุดแอมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมนะครับ เป็นไม้ เอ็น พี อี สองแผ่นนะครับผมอ่ามีมิกหน่อยตัวนึงนะครับ ไมค์ลอยนะครับผมคอร์ดคิวนะครับผมแล้วก็กล้องแล็กใหม่นะครับผมแล้วก็ชุดสายสัญญาณนะครับสายลำโพงนะครับอันนี้ก็เอามานะครับ แยกนะครับผมแยกชิ้นส่วนนะครับผม สำหรับผู้ใดนะครับพี่น้องท่านใดนะครับมาเครื่องเสียงนะครับอยากจะ เลือกซื้อเลือกใส่เอาไว้ไว้ใส่งานนะครับผมก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับร้านเบนซ์ออดิโอนะครับตั้งอยู่อำเภอสุวรรณภูมินะครับผมจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผมนี่ครับเบอร์โทรศัพท์ก็ตามนี้นะครับเด้อนะครับผมหน้าร้านนะครับเนาะนะครับ ศูนย์แปดสามนะครับผมสามสี่สามนะครับสองเจ็ดสามเจ็ดนะครับผมศูนย์แปดสาม สามสี่สามนะครับสองเจ็ดสามเจ็ดนะครับหรือว่าผู้ใดอยากจะมาเยี่ยมชมร้านนะครับอยากจะมาชมสินค้ามือสองนะครับนี่ ร้านก็อยู่ไปมาหางานอยู่หรอครับที่ถนนหลักสี่เลนนะครับผมนี่ครับ เส้นทางนี้นะครับผมไปอำเภอเกษตรนะครับมุ่งหน้าไปพยัคฆ์นะครับลงโคราชนะครับผมเส้นทางนี้ก็ ลงยโสธรนะครับไปอุบลมุกดาหารไปบ้านนั้นนะครับเนาะนะครับเส้นสองศูนย์สองครับผมตีถนนหลักไปมาหาไงนะครับ สินค้าเขาก็มีทั้งสินค้าใหม่สินค้าเก่านะครับผมนี่เป็นสินค้ามือสองนะครับผมนี่เนาะนะครับ พวกสินค้ามือสองนะครับผมตู้ต่างๆนะครับ นี่ครับหรือว่าจะเป็นตู้ไม้นะครับตู้ เอฟ เอ นะครับผมนะครับตู้เบนออดิโอนะครับตัวท็อปนะครับผมนี่ครับอันนี้ก็ใบละ สามพันห้านะครับตู้ เอฟ เอ นะครับครับตู้ เอฟ เอ นะครับ เอฟ เอ ชัยภูมินะครับตู้ไม้นะครับจากบริษัทสามพันห้านะครับหรือว่าจะเป็นในส่วนของ power amp นะครับผมอุปกรณ์ต่างๆนะครับมิกเซอร์ดิจิตอลมิกเซอร์อนาล็อกนะครับผมเพราะว่าจะเป็นของใหม่ของเก่าก็เขามาเลือกซื้อเลือกชมกันได้นะครับผมนี่ครับ หรือว่าจะเป็นในส่วนของดอกลำโพงครับนี่ครับ เป็นดอกลำโพงไม้ลำโพงมือสองนะครับผมนะครับครับมาเลือกได้นะครับผม ของใหม่นะครับหรือว่าเจ้าของเก่านะครับนี่ครับมาเลือกตีเทิร์นก็ได้นะครับหรือว่าของเก่าพวกนี้มือสองนะครับผม ใส่ได้เบิร์ดนะครับผมใส่ได้เบิร์ดเลยนะครับ มาลองมาเลือกเบิ้งครับผมมักตัวใดนะครับนี่ครับประมาณนี้นะครับผม ก็อีกส่วนหนึ่งนะครับก็อยู่โกดังนะครับผมหลังร้านนะครับผมก็ เดี๋ยวคลิปนี้จะบ่ทันได้พาไปเบิ้งนะครับผมนะครับอันนี้ก็เดี๋ยวจะมา แยกนะครับสินส่วนพวกนี้ก่อนนะครับแต่ละรายการแต่ละสินค้านะครับตัวใดเป็นราคาจักบาทนะครับผู้ใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาสั่งซื้อได้เลยนะครับผม สำหรับตัวนี้ตู้เบสครับ นี่ครับ ตู้เบสพวกนี้ก็ได้เป็นสูตรแผ่นดินไหวนะครับผมตู้เบสแผ่นดินไหวนะครับเป็นของค่าย ไพศาลร้อยเอ็ดนะครับผมจะมีชื่อว่านี่ครับ พี เอส Audio นะครับผมไพศาลร้อยเอ็ดนะครับ มีสี่ใบครับสองใบนี้นะครับผมจะเป็นตะแกรง อ่าเล็กธรรมดานะครับหูจับก็จะเป็นธรรมดานะครับส่วนสองใบรางนะครับผมจะเป็นตะแกรงปั๊มนะครับตะแกรงปั๊มจากโรงงานนะครับหูจับก็จะเป็นหูจับเล็กกว่านี้เนาะ อันนี้นะครับคู่บนครับผมขายใบละ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับผม หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับนี่ครับแผ่นดินไหวร้านไฟสารร้อยเอ็ดครับผม หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับผมคู่บนนะครับใบละพันเก้านะครับ คู่ล่างครับผมนะครับนี่ครับคู่ล่างนะครับใบละ สองพันสามร้อย บาทนะครับเป็นอย่างก็แพงกว่านะครับ แพงกว่าเพราะว่าเป็นหูจับเล็กนะครับแล้วก็เป็นตะแกรงปั๊มโรงงานแบบนี้นะครับ สองพันสามร้อย ครับอันนี้พันเก้าครับเบื้องด้านหลัง ด้านหลังก็มีสเปคคอนนะครับ ตัวพันเก้าจะเป็นสเปคคอนธรรมดานะครับตัวสองพันสามร้อยจะเป็นเพจเล็กแบบนี้ ตู้ยังใหม่ๆสวยๆเลยนะครับผมตู้ใหม่ๆสวยๆเลยนะครับสนใจกับมันเพิ่งได้นะครับ แล้วก็จะมีดอกครับผมดอกลำโพงเอาไงขึ้นเนาะทีมงานนะครับ ดอกลำโพงตัวนี้เป็นดอกถ้ำครับผมนะครับดอกถ้ำนี่ครับยกขึ้นมึง ดอกถ้ำเดิมๆครับครับเดิมๆนะครับผมดอกเดิมๆประมาณนี้นะครับเดิมๆเลยนะครับทั้งสองดอกนะครับดอกถ้ำอบอ้อมนะครับ ซื้อไม่ตอนนี้ก็อยู่ดอกละสองพันห้าแล้วครับผมสองพันห้าร้อยเก้าสิบบาทเป็นบ่ของไม่ห้องบ่ สองพันห้าร้อยเก้าสิบยกตัวนี้ขึ้นมั้งอ่ะ เดิมๆนะครับความใช้งานนะครับทั้งสองดอกนะครับผม อันนี้ผมขายอยู่ดอกละหนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบบาทนะครับผมหนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบบาทนะครับไม่รวมค่าขนส่งนะครับเด้อนะครับพันแปดร้อยห้าสิบบาทผู้ใดอยากได้ ติดต่อสอบถามก็ได้ผู้ใดบ่สะดวกมารับนะครับทางร้านมีบริการจัดส่งทั่วประเทศนะครับแต่ว่ามีค่าขนส่งนะครับผมนะครับดอกละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับอ่ะ รับเองหนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ เดิมๆสวยๆผู้ใดซื้อดอกไม้ก็สองพันหกร้อยนะครับก็ประหยัดไปหลายพันนะครับประหยัดไปหลายร้อยเลยนะครับอันนี้ดอกอบอ้อมครับผมเหมือนกันนะครับแต่ว่าเป็นดอก สี่แปดศูนย์เจ็ด นะครับผมนะครับ อบอ้อม สี่แปดศูนย์เจ็ด นะครับผมนะครับตัวนี้ก็ซื้อมาอยู่ดอกละพันเก้าร้อยห้าสิบนะครับปัจจุบันนี้นะครับสี่แปดศูนย์เจ็ดนะครับอันนี้มือสองสภาพเดิมๆสวยๆครับ ตัวนี้ผมขายอยู่ดอกละ หนึ่งพันกับ สามร้อยบาทนะครับผมหนึ่งพันสามร้อยบาทมันยังสวยๆอยู่นะครับนี่ครับ หนึ่งพันสามร้อยบาทนะครับอบอ้อมนะครับสี่แปดศูนย์เจ็ดโอ้ยังตึงๆเลยใหม่ๆเลยครับ อบอ้อมสี่แปดศูนย์เจ็ดนะครับดอกละหนึ่งพันสามร้อยบาทนะครับสนใจก็เข้ามาเลือกเบื้องเลยครับ ไปที่นี่ก็ในส่วนของ สายลำโพงมือสองนะครับอ่ะอันนี้มีสายพ่วงนะครับ มีสายพ่วงสี่เส้นนะครับหนึ่งสองสามสี่นะครับแล้วก็สายนี่ นะครับอันนี้สายเมตรนะครับ ยาวประมาณยี่สิบห้าเมตรได้นะครับเป็นเบอร์ หนึ่งจุดห้า นะครับผมสายลำโพงแท้นะครับตัวนี้เป็นสายลำโพงแท้เด้อนะครับเบอร์ หนึ่งจุดห้า นะครับพร้อมหัวนะครับครับพร้อมหัวนะครับมีสองเส้นครับหนึ่งม้วนนะครับยี่สิบห้าเมตรนะครับผมแล้วก็สองม้วนนะครับนี่ครับมีสองม้วนนะครับ อันนี้ขายอยู่ อ่ะชุดนี้เอาไปทั้งหมดเลยนะครับนี่ครับชุดนี้เอาไปทั้งหมดเลยนะครับหนึ่งพันห้าร้อยบาทน้ำเนาะ ชุดนี้เอาไปทั้งหมดเลยครับนี่หนึ่งพันห้าร้อยบาทนะครับแล้วก็มาเบิ้งอีเซนนี่ครับอันนี้นะครับข้อหัวเหมือนกันนะครับ เบอร์ หนึ่งจุดห้า นะครับแต่ว่าตัวนี้เป็นสาย วี ซี ที นะครับผมนะครับ สาย วี ซี ที นะครับผม ที เอส เค นะครับเป็นสายดำเหมือนกันนะครับเป็นสายดำมีหัวสเปคคอนคือกันนะครับ สองเส้นนี่ นะครับสองเส้นนี่เส้นละสี่ร้อยห้าสิบสองเส้นเก้าร้อยบาทนะครับผมความใส่งานเก้าร้อยบาทนะครับ แล้วก็จะมีสายสัญญาณนะครับนี่ครับสายสัญญาณนะครับสิบเส้นครับ มีแต่ของดีๆทั้งนั้นเลยครับนี่ครับเป็นของลิตทั้งหมดเลยนะครับผมสิบเส้นนะครับ หัวอย่างดีเลยนะครับนี่ครับสิบเส้นนะครับของชุดนี้เลยนะครับ ใช้ทั้งหมดสิบเส้นนะครับผม อันนี้เอาไปเพียง เจ็ดร้อยบาทนะครับผมสิบเส้นนะครับผมเจ็ดร้อยบาทนะครับสายยังไม่ไม่ไม่ดีๆเลยนะครับยกม้วนไปเลยนะครับเจ็ดร้อยบาทนะครับ เจ็ดร้อยบาท เออ เจ็ดร้อยคุ้มๆเลยนะครับ แล้วก็จะมีนะครับผมแหลกนะครับผมแหลกแหลกไม้นะครับผมแหลกไม้นะครับ ตัวนี้ประมาณสิบยูครับแหลกไม้สิบยูนะครับ มีถาดข้างบนด้วยนะครับแหลกไม้สิบยูมีถาดข้างบนน้ำนะครับ ราคาตัวนี้ขายเพียง นะครับ หกร้อยบาทครับผมนะครับหกร้อยบาทนะครับแหลกไม้ตัวนี้นะครับหกร้อยบาทนี่ เอาไปใส่ power ใส่เครื่องปรุงใส่ mix นะหกร้อยบาทนะครับคุ้มค่าครับ นะครับเดี๋ยวยังมาเบิ้ง power นะครับเบิ้งตู้ลำโพงนี่ก่อนนะครับ ตู้ลำโพงนะครับเสียงกลางนะครับผมตู้ลำโพงเสียงกลางแหลมนะครับเป็นระบบสองทางนะครับ ระบบสองทางเสียสเปคคอนเสียงเดียว ดังทั้งกลางทั้งแหลมนะครับมีทั้งเบิด สี่ใบนะครับแบ่งขายเป็นคู่ เริ่มต้นจากคู่นี้ก่อนกันแล้วกันนะครับ คู่นี้นะครับสองใบพร้อมดอกลำโพง ดอกลำโพงเป็นดอกอบอ้อมนะครับอบอ้อมสิบสองนิ้ว สองดอกนี่เดิมๆทั้งสองเลยเดิมๆนะครับพร้อมใส่งานนะครับเสียงแหลมนะครับใส่งานปกตินะครับแหลมเป็นปากปากแต่นะครับแล้วก็ driver นะครับน่าจะ บอคอมซีซีกับคอมหาศูนย์นะครับมี network นะประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ขายถูกๆครับผม ใบละ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับผมโอ้ถือคักใบละหนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบบาทเบิ้งสเปคคอนลบฝนเด้สเปคคอนลบฝนนะครับเอาไปเฮ็ดมอนิเตอร์หรือว่าเฮ็ดตู้ขาต่างน้ำงาน พิธีการดีเลยนะครับใบละหนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ คู่ละสองพันเก้าร้อยบาทนะครับผมนะครับตัวนี้นะครับแต่ว่าต้องบอกไว้ก่อนว่า ดอกเดิมแหลมเดิมนะครับแต่ว่าไม่นะครับผมนะครับมันอาจจะ เป็นไม้อัดนะครับเป็นไม้อัดธรรมดานะครับผม เป็นไม้อัดชานอ้อยธรรมดานะครับนะครับก็ผมก็ไล่ราคาดอกนะครับส่วนคาตู้นี่ก็ขายถูกๆนะครับว่าแพงนะครับตะแกรงปั๊มโรงงานอย่างดีได้นี่นะครับคุ้มครับ ผู้ใดจะไปใส่งานในโฮมนี่นะครับ ใบละ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบบาทพร้อมใส่งานครับปกติราคานี่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบซื้อไม่ก็สิได้แต่ตู้ได้ผมว่านะครับ อันนี้ได้ตู้พร้อมใส่เลยนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบบาท อันนี้ใบละตัวใดก่อนตัวนี้เขา ฮะ อันนี้ใบละพัน เอาใบละพันแปดเนาะอ่ะใบละหนึ่งพันแปดร้อยบาท คุ้มค่าครับนี่ อันนี้ไม้อัดแท้ครับโดนน้ำโดนฝนได้นะครับไม้อัดแท้นะครับตะแกรงเหล็กนะครับเสียงแหลมเป็น P Audio อย่างดีนะครับ P Audio อย่างดีนะครับ ต้องแปดนะครับเสียงกลางนะครับน่าจะเป็นดอก เอ็น พี อี นะครับผมว่าได้แก แต่ว่าเบื้องจากทางทางนอกเนี่ยผมว่าเป็นดอก เอ็น พี อี นะครับจากประสบการณ์นะครับไป นี่ครับดีๆเลยครับตัวนี้นะครับมีขาตั้งมีขาเสียบได้พร้อมนะครับ ตัวนี้ใบละ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทเนาะแม่นบ่อ่ะ หนึ่งพันเก้าร้อย กับสี่คู่ละ สามพันแปดร้อย นะครับ คู่ละ สามพันแปดร้อย นะครับพร้อมใส่งานคุ้มเด้นะครับใบละพันเก้า ซื้อไม่ตู้เปล่าอยู่เนี่ยผมขายใบละพันห้าแล้วครับตกดอกตกยังเข้าไปตกประมาณใบละสามพันครับ นี่ครับผม ใบสามพันกับคู่ละหกพันเนาะ อันนี้ก็ถือประหยัดไปหลายบาทนะครับลดต้นทุนไปนะครับผู้ใดงบน้อยนี่บ่ต้องเป็นต้องซื้อของไม่เสมอไปครับลูกค้า แสดงคือกันนะครับอ่ะ มาเบิ่งของ power ครับ ในส่วนของ power นะครับ power amp มีสองตัวครับแล้วไปนะเรายกให้เลยนะคือกันเลยนะครับสองตัวนี้นะครับนี่ตัวแรก เอ็น พี อี นะครับแปดศูนย์สอง คือกันเลยสภาพเดียวกันอ่ะยกขึ้นมา รีวิวตัวหนึ่งแล้วกัน มา เอ็น พี อี นะครับผมเป็นรุ่น ดี แปดพันสอง นะครับตัวนี้แปดร้อยวัตต์นะครับต่อเส้นแน่นนะครับ ครับเบสสิบแปดนิ้วได้ ตัวละสี่ดอกนะครับ ครับเบสสิบแปดนิ้วได้ตัวละสี่ดอกเบื้องด้านหลัง ซื้อไหมนะครับผมเช็คราคาในเน็ตนะครับ ตัวละเก้าพันเก้าครับ มีคอร์ดในตัวนะครับมีคอร์ดในตัวพัดลมสองตัวซ้ายขวานะครับสัญญาณเข่านะครับสัญญาณออกสเปคคอนนะครับ มีปุ่มต่างๆนะครับมีคอร์ดในตัวนะครับใส่ว่าใส่ก็ได้นะครับคอร์ดดินะครับ ซื้อไม่เก้าพันเก้านะครับ ตัวนี้มือสองสภาพสวยครับ มือสองสภาพสวยนะครับ ผมขายเพียงนะครับหกพันห้าร้อยบาทนะครับผม หกพันห้าร้อยบาทนะครับ เอ็น พี อี นะครับแล้วก็จะมีมีครับ นี่ มิกหน่อยนะครับมิกหน่อย มิกหน่อยบิดสไลด์นะครับตัวนี้ขายถูกครับ ขายถูกตัวนี้ เอ่อเอาหนึ่งพันบาทพอไป หนึ่งพันบาทนะครับ หนึ่งพันบาทส่งให้ฟรีพร้อมนะครับนี่ครับ C Channel ครับผม C Channel แอล อาร์ นะครับน่าจะมี บลูทูธมี เอ็ม พี สาม อย่างดีนะครับนี่นะครับหนึ่งพันบาทนะครับมีอีกหน่อย ไมค์ลอยครับนะครับไมค์ลอยนะครับอ่ะ ไมค์ลอย เอ็น ที เอส นะครับสภาพสวยนะครับหัวสวยท้ายสวยนะครับ อันนี้ receiver มัน receiver มันนะครับ เอ็น ที เอส นะครับผม ไมค์ลอยนะครับตัวนี้เอาไป หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาท คอร์สทาดานะครับอ่ะ คอร์สทาดานั่นเป็นคอร์สสองทางนะครับคอร์สสองทางทาดานะครับ อันนี้เอาไป หนึ่งพันนะครับสองร้อยบาทนะครับ หนึ่งพันสองร้อยบาทนะครับคอร์สทาดา อี คิว นะครับ อี คิว ทาดาครับนี่ครับ อี คิว สองชั้นนะครับสามสิบเอ็ด band นะครับสองชั้นนะครับนี่ครับยี่ห้อทาดานะครับ สองชั้นสามสิบเอ็ด band นี่ ตัวนี้เอาไป หนึ่งพัน กับ หกร้อยบาทนะครับอ่ะ แบ่งกันแต่งงานครับหนึ่งพันหกร้อยบาทนะครับ อี คิว ท่าดาตัวนี้นะครับ หนึ่งพันหกร้อยบาทอ่ะ สำหรับของคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้แหละครับผมนะครับผู้ใดสนใจนะครับสินค้าตัวใดรายการใดนะครับบ่สะดวกมารับนะครับบ่สะดวกมารับเองก็ติดต่อนะครับให้ทางร้านผมส่งให้ได้นะครับส่งของทุกวันนะครับผม ส่งของทุกวันจันทร์ถึงเสาร์นะครับยกเว้นวันอาทิตย์นะครับผมนะครับวันผู้ใดโอนมามาที่ก็ยกยอดไปวันจันทร์เนาะนะครับสองทางการติดต่อสั่งซื้อกับเบอร์โทรศัพท์ศูนย์ แปด สาม สาม สี่ สามนะครับสอง เจ็ด สาม เจ็ดนะครับร้านเบนซ์ออดิโอนะครับตั้งอยู่อำเภอสุวรรณภูมินะครับจังหวัดร้อยเอ็ดฝากไว้น้ำแนวกับเรากันครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ